เมื่อวานกินข้าวหลามกันแล้วนะครับ วันนี้สัญญาว่าจะพามาดูร้านฮ้อยจ๊อที่อยู่ข้างๆนะครับ รับรองอร่อยมากนะครับ ไปดูกันครับ
สวัสดีค่ะ อันนี้ขาย เป็นเส้น กันเชียง กันเชียงปูจัมโบ้กัน เนื้อปูกล้าม เนื้อปูอก แห่กึนกุ้ง มีปูจ๋า แล้วก็มี กันเชียงปู อันนี้ถ้าทอดเนี่ยคือคิดตังต่างหากหรือว่าในราคานี้แล้วอะคะ
สั่งแล้วก็ทอดได้เลยครับ
อ๋อสั่งแล้วทอดได้เลย โอเค
ทอดฟรีครับ
ทอดฟรี งั้นเอากันเชียงปูอันนึงค่ะ แล้วก็ กันเชียงปูสองเลยแล้วกัน
ครับ
ค่ะ อันนี้ร้านเปิดกี่โมงคะ
เปิด แต่หกโมงครับ
หกโมงถึงกี่โมงอะคะ
ปีหกโมง
ถึงปิดหกโมง เปิดจันทร์ จันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์ด้วยทุกวันหรือว่ามีวันปิดด้วยคะ
เปิดทั้งวันเลยครับ
เปิดทั้งวันเจ็ดวันเลยเนาะ อ๋อ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาทอดยังไง เอาปูจ๋าเพิ่มอีกตัวหนึ่งค่ะไปสองตัวแล้วกันทอดด้วยทอดด้วยสองตัว ปูจ๋าน่ากินมากตัวละสามสิบห้าบาทเองค่ะ ตัวเบลเลอร์เลย เป็นร้านที่ลูกค้าไม่ได้ขาดสายเลยนะคะ ลูกค้าแน่นหน้าร้านเต็มไปหมดเลยค่ะ
เอาปูจัมโบ้มีแบบทอดแล้วนะคะสั่งแล้วก็ทอด เอาเอาเส้นหนึ่ง แล้วก็เอาแฮมจืดอันหนึ่งค่ะ จัมโบ้
เท่าไหร่คะ เท่าไหร่จ๊ะ
มีอะไรบ้าง
เชียงสองจ๋าสอง
สองร้อยเก้าสิบบาทจ้ะ
สองร้อยเก้าสิบนะคะ โอเคค่ะ แป๊บนึง
ตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับโอ้ปูจ๋าแล้วก็ฮ้อยจ๊อนะฮะ นี่เลยนะครับเปิดมาโอ้ทอดใหม่ๆเลยนะครับหอมๆเลยฮะ นี่นะครับเดี๋ยวลองชิมดูนะฮะ มีปูจ๋าแล้วก็ฮ้อยจ๊อ น้ำจิ้มแน่นอนฮะร้านนี้เขาว่าน้ำจิ้มอร่อยแต่ผมจะยังไม่จิ้มนะครับทุกคนเพราะอยู่ในรถเดี๋ยวหกเลยเถอะ นี่ผมจริงๆแล้วผมเปิดหยิบกินไปสองชิ้นแล้วนะฮะ เขาก็มีช้อนกับมีไม้ให้เดี๋ยวเราจะลองชิมอันนี้ดูนะครับฮ้อยจ๊ออันนี้ไม่ต้องซื้ออะไรมา
ซื้อหอยจ้อเป็นกันเชียงปู
เป็นแบบ กันเชียงปูนะครับนี่เดี๋ยวเรากินกันครับ นี่นะครับนี่เดี๋ยวเรามาชิมกันดูนะฮะ อือหือ อืม นี่นะครับนี่ที่ทะลุออกมาด้านนี้ ด้านนี้ด้านนี้อืม อืมกันเชียงปูเนื้อแน่นๆเลยครับทุกคนชิ้นใหญ่ๆ อืมฟองเต้าหู้ที่ห่อเนี่ยกรอบ อืม หอมนะครับ หอมกลิ่นเครื่องเทศที่เขาใส่มาข้างใน อืมส่วนเนื้อปูนี่แน่นมากแล้วก็ ไอ้ที่เด็ดสุดๆก็คือตัวฟองเต้าหู้ที่ห่อนี่แบบไม่ธรรมดาไม่ไม่เหนียวนะครับเราเคยกินบางทีเจอฟองเต้าหู้เหนียวๆแต่นี่กรอบนะครับเป็นเพราะอาจจะเป็นเพราะทอดใหม่ๆเลยนะพอสั่งแล้วเขาก็ทอดให้อืมเดี๋ยวผมแฮปกันเชียงปูออกมาเฉยๆเลยดีกว่า อืม
โอ้ข้างในเป็นเนื้อปูเป็นชิ้นๆเลยอ่ะ
อื มเนื้อปูแน่นเป็นชิ้นๆนะฮะ อืมอร่อยมากครับทุกคน อืม ไหนๆก็ไหนๆฮะเป่าหน่อย ขออนุญาตนะฮะ อืม อร่อยครับอืมใครมาต้องลองครับเจ้านี้อยู่ติดกับแม่นิยม อืมเขาบอกว่ากินไปอย่าเพิ่งพูดนะฮะ <laughs> อืม ดีทั้งรสสัมผัสดีทั้งรสชาตินะครับอืม ขอบคุณครับแล้วเดี๋ยวเราไปกันต่อฮะมาชลบุรีทั้งทีเราต้องไปดูอะไรที่ น่าสนใจน่าสนใจนะฮะ ฮ้อยจ๊ออันนี้เป็นแบบกันเชียงปูแบบธรรมดานะครับไม่ใช่จัมโบ้นะฮะถ้าจัมโบ้สองร้อยห้าสิบมันจะใหญ่ขนาดไหนนี่แค่ธรรมดาดูนะครับดูเนื้อปูนะครับ มันประมาณครึ่งหนึ่งของก้อนนี้เลยอ่ะโอ้โห ทุกคนครับหลังจากออกจาก ข้าวหลาม อ่าแม่นิยมที่หนองมนนะฮะเออตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปสัตหีบนะครับ กะว่าจะไปดูร้านกาแฟที่ชื่อว่าสามสามหนึ่ง Coffee War นะฮะไปดู อ่าเครื่องบิน Airbus เอ สามสามศูนย์ นะครับเป็นคาเฟ่เขาบอกว่าเป็นคาเฟ่ที่ อยู่บนเครื่องบินเป็นแห่งแรกของประเทศไทยนะฮะนี่ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ขออนุญาตขับรถก่อนนะครับตอนนี้อยู่บนถนนข้าวหลามนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะตัดขึ้นเส้นหมายเลขเจ็ดนะฮะ ขับรถก่อนนะครับทุกคนครับ
แปดร้อยเมตรกลับรถ
เดี๋ยวเข้ายูเทิร์นก่อนนะครับทุกคนอ่าเดี๋ยวเราถ่ายกันยาวๆไปเลยครับ
กลับรถ
ขับรถ นี่นะฮะจุดกลับรถโอ้รถค่อนข้างเยอะนะครับทุกคน ใจเย็นๆนะฮะใจเย็นๆนะโอ้ยรถเยอะครับ แต่ก็พอมีช่องว่างอยู่บ้างนะครับ หลังรถตู้เนี่ยนะฮะกำลังโล่งๆเลยครับ ไป
เดินทางต่อไปบนถนนหมายเลขสามสามหนึ่งอีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
เดี๋ยวอีก หนึ่งจุดห้า กิโลก็จะถึงแล้วนะครับทุกคน มีเคปาร์ครีสอร์ท ร้านจะอยู่หลังภูเขาลูกซ้ายมือที่เห็นเนี่ยนะฮะ
อีกหกร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
อีกหกร้อยเมตร สี่ร้อยเมตร สามร้อยเมตร
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
อยู่ซ้ายมือนี้แล้วนะฮะ อ่าถ่ายไปทางซ้ายเลย
เลี้ยวขวาแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
โอ้ Airbus เอสามสามศูนย์ลำใหญ่เลยนะ เดี๋ยวนะผิดข้าง ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพามาดูเครื่องบิน Airbus เอ สามสามศูนย์ นะครับ ลำนี้นะฮะ ว่าข้างในนั้นคาเฟ่ในเครื่องบินมันจะเป็นยังไงนะครับ เอ๊ะ มันจะเหมือนกับที่เรานั่งเครื่องบินและกินกาแฟหรือเปล่านะครับ กลับมาชมกันนะครับ สวัสดีครับ